ตัวผมเองยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าถ้าโค้ชทีมชาติอังกฤษยังเป็นคนที่ชื่อว่าแกเร็ธเซาท์เกตทีมชาติอังกฤษไม่มีทางไปถึงแชมป์ บอลโลก 2018 ที่รัสเซียนะครับก็เข้าถึงรอบ 4 ใช่ไหมสำหรับทีมชาติอังกฤษยูโรก็เป็นถึงรองแชมป์ยูโรนะครับแต่สุดท้ายไปแพ้อิตาลีแพ้ที่เวมบลีย์ด้วยที่บ้านตัวเองนะครับแล้วปีนี้ก็มาตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายสำหรับแกเร็ธเซาท์เกตนะ แต่ก็มีข่าวว่าทางด้านของ FA อังกฤษเนี่ยเขาก็ยังพอใจนะกับผลงานโค้ชที่ชื่อว่าแกเร็ธเซาท์เกต นะครับแต่ก็บอกได้เลยนะว่าถ้าโค้ชทีมชาติอังกฤษเนี่ย ยังเป็นคนที่ชื่อแกเร็ธเซาท์เกตอยู่นะครับทีมชาติอังกฤษก็ ไม่มีทางไปได้ไกล นะครับแล้วก็มันจบแล้วฮะสำหรับโอกาสของเจมส์แมดดิสันในทีมชาติอังกฤษ ไม่ได้ลงเลยนะฮะแม้แต่นาทีเดียว นะครับมันจบแล้วครับนายนะฮะ ก็ bye bye นะกลับบ้านไปนะครับ ฟุตบอลไม่ได้ coming home นะครับแต่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยกลับบ้านแล้วนะแพ้ฝรั่งเศสนะครับ แฮร์รี่เคนก็ พลาดจุดโทษอีกนะคือจุดโทษแรกเนี่ยยิงเข้านะจุดโทษที่2ก็พลาดไปนะครับ